จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายอีกคือเก่าเนาะค่ะ ยายก็สิมาอัปเดตว่าเฮ็ดกับข้าวอิหยังออกขายแหน่มื้อนี้ มาเบิ่งไปนำๆ กันเลยเลยจ้ะ มันก็สิเป็นแกงหน่อไม้จ้ะ ยังฮ้อนๆ อยู่เลย ยายก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอก หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ คนเดียว ยายก็สิแพ็คแบบนี้ล่ะจ้ะ นี่ ถุงละ 20 บาทจ้า ก็แกงใส่เห็ดจ้ะ ใส่เห็ดหูหนูแหน่ เห็ดขอนขาวแหน่ มีบวบผักขา แล้วก็ยอดบวบจ้ะ เนี่ย ถุงละ 20 บาทเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนๆ อยู่เลย ยายก็พร้อมเอาออกไปขายเลยจ้ะ ส่วนมากยายก็สิไปเฮ็ดอยู่ร้าน อันนี้ก็หมู บ่มีเวลาห้อยจ้ะ ก็สิแพ็คใส่ถุง ถุงละ 20 บาท เอาไปมัดอยู่ร้านเลยจ้ะ ยายก็แพ็คใส่ถุงซี้ล่ะ ใส่ถุงง่ายๆ ไปพุ้น กับข้าวมื้อนี้ล่ะ นี่ก็ก้อยหอยเนาะจ้ะเนาะ ก้อยหอยขมเด้อมื้อนี้ ลาบหอยขมจ้ะมื้อนี้ ถุงละ 20 บาทคือเก่าจ้า กับข้าวยายบ่เกินนี้ดอก อื่นก็แค่เนี่ย อันนี้อีก อันนี้ต้มส้มปลาทูจ้ะ เนี่ย ตัว 25 บาท ตัวใหญ่ๆ เลย นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็สิมีปลาส้มเนาะ ยายก็ขายตามไซส์ตามอันนี้มัน อันนี้ ชิ้นนี้ก็ประมาณ 30 บาทจ้ะ มีแต่เนื้อ เนื้อล้วนๆ เลยจ้ะนี่ มีพริกมีหยัง ยายก็สิไปมัดอยู่ร้านเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงแต่ยายแบบแพ็คอยู่นี่เรียบร้อย ใส่ถุงใส่หยัง พอไปถึงร้านแล้วจ้ะ ปลานี่ ปลานิล ตัวใหญ่อยู่จ้ะ เห็นบ่น้อ เป็นเหลี่ยมๆ <laughs> ตัว 25 บาทจ้ะ มื้อนี้ยายบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวอิหยังมากมายดอก ว่าสิขึ้นบ้านจ้ะ สิกลับบ้าน ยายก็เลยมื้อนี้ก็ต้องมาเคลียร์ของก่อน ว่ามีหยังแหน่ ต้องเคลียร์ของออกจ้ะ ไปจ้ะ ยายก็สิขนของขึ้นรถก่อนเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งจ้า ขอบคุณ นี่แหละค่ะ เตรียมของขึ้น แต่ยังบ่เบิดดอก เหลือบักหอกบักหุ่งก็เหลือหลายอยู่จ้ะ ในลังสับไว้เนาะค่ะ แต่ไก่หันมา ไก่ก็ไปทอดพุ้นจ้ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเตรียมข้าวของอิหยังขึ้นรถเรียบร้อยแล้วก็ไปเปิดร้านนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่ติดตามรับชม ทุกกำลังแรงใจ คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนค่ะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ